วันนี้เรามาสตรีมอีก ที่ สวนแม่สวนลูก นะครับ ที่จังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ นะครับของผู้ ชาวบ้านนะครับ ท่องเที่ยวที่มา เที่ยวที่จังหวัดสกลนครนะครับผม จัดสวนหย่อมแล้วก็จะเห็น ทิวทัศน์ความงามนะครับ ริมฝั่งหนองหาน ได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ ในการดำรงชีวิต ไม่ว่าการจะเป็นการหาปลา นะครับ มีเรือ ของชาวบ้านนะครับ แล้วก็จะเห็น ความงามริมฝั่งหนองหาน เห็นปลาหลากหลายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์นกนานาชนิด สวยงามครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องฮักแพงแบ่งปันนะครับ ก็ วันนี้ ถ่ายทอดเรื่องราวความสวยงามของริมฝั่งหนองหานนะครับ จังหวัดสกลนคร สวนแม่สวนลูกครับ ฝั่งนู้นจะเป็น คันคูสุดนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่พัฒนา ใหม่นะครับ เริ่มเปิดเมื่อกี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาเป็นต้นไปนะครับ ช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นก็ มาพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ หรือว่าออกกำลังกาย ได้นะครับ คันคูสุด ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ ความยาวน่าจะประมาณสัก ห้าร้อย เมตรนะครับ ไปกลับก็ได้ หนึ่ง กิโล ก็ วันละห้ารอบ สิบ รอบก็ ร่างกายแข็งแรงครับ คันคูสุด ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น สวนแม่สวนลูกนะครับ ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าแวะมาท่องเที่ยวนะครับ ที่จังหวัดสกลนครก็เรียนเชิญนะครับ ชมความสวยงาม ริมฝั่งหนองหานนะครับ ชมวิถีชีวิตของชุมชนชาวบ้าน ในการดำรงชีวิต ตามบริเวณริมฝั่งหนองหานนะครับ ก็จะมี ปลาหลากหลายสายพันธุ์นะครับ นกนานาชนิดนะครับ ในบริเวณนี้ พาทุกท่าน เดินชม ท่องเที่ยวไปด้วยกันนะครับ ก็ มีสถานที่ ให้เด็กๆได้เล่น ออกกำลังกาย ไปด้วยนะครับ นี่ก็อากาศ แจ่มใสครับ ชมความสวยงามไปด้วยกันนะครับ วงเวียนต้นลานครับ กำลังจะพัฒนาจุดวงเวียนนี้ใหม่ ข้างล่างน่าจะเป็นจัดสวนหย่อมนะครับ พัฒนาห้องน้ำใหม่สะอาดครับ ห้องน้ำใหม่ครับสะอาด ชมความสวยงามครับ ริมฝั่งหนองหาน นกนานาชนิดครับนู่นครับ นกเป็ดน้ำ ด้านนู้นก็จะเป็นเกาะนะครับ เกาะเล็กๆ ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะดอนสวรรค์นะครับ เกาะดอนสวรรค์ เดินชมไปเรื่อยๆครับ อ่า ตอนนี้น่าจะเป็นยอ ยกยอสำหรับยกยอของชาวบ้าน ยอดักปลาครับ ในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการพัฒนานะครับ บูรณะสถานที่ต่างๆ ให้มีความสวยงามนะครับ รองรับนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ประชาชนชาวบ้านที่จะมาท่องเที่ยวนะครับ มีการ พัฒนานะครับในช่วงนี้ ตาม จุดต่างๆริมฝั่งหนองหานนะครับช่วงนี้จะมีการพัฒนา คงจะอีกไม่นานนะครับ ก็จะเห็นความสวยงาม เห็นการพัฒนาของจังหวัดสกลนคร นะครับ ไม่เกิน เมษาน่าจะ เสร็จนะครับเมษาพฤษภา นี่ก็ตอนเย็นๆมาออกกำลังกายได้นะครับ วิวสวยๆครับ สวนแม่สวนลูก ริมฝั่งหนองหานจังหวัดสกลนคร กำลังพัฒนานะครับ เนินเขาสวยๆครับ <laughs> เนินเขาสวยๆ ต้นมะพร้าว วิวเหมือนกับ อยู่ทะเลเลยครับ วิวหลักล้านครับ <laughs> สวยงาม ก็ มีที่สำหรับออกกำลังกายนะครับ จะเดินจะวิ่งหรือว่าจะปั่นจักรยาน แล้วก็ชมธรรมชาติบริเวณ ด้านข้างนะครับ ริมฝั่งหนองหานไปด้วยนะครับ อากาศก็ดีนะครับ คนหาปลา
น้ำมันก็บ่ได้ใส่
โอ้โหนกเยอะมาก นก
นี่หยังน่ะ เอ้าผสมพันธุ์กันมั้ง ผสมพันธุ์กันมั้ง ฮะ สงสัยสิผสมพันธุ์กัน
นกเยอะมากครับ
หมอมา
ถ้ามีกล้องส่องทางไกลหรือว่ากล้องดูนกนี่ โอ้โห
จะหาเรื่องกันอะไรนะ
สุดยอดเลย
จับคู่กันอะไรนกกันนี่
นกเป็ดน้ำ
มึงว่าสิญาติเห็นจักอย่าง ว่าสิมันบอกขอไปร่วมตัวกันตลอดเลย นกกัน เออ จะได้มันก็วินตะระดาใช้ห่วงกันแล้วบัด มีแหกับว่านเทีเดียวหมด ขายได้หลายบาท
ฝั่งนู้นไกลๆน่าจะเป็นท่าแร่ครับ ชุมชนท่าแร่
เจ็ดสิบบาท ลกหมดเลยนะ
ที่เห็นขาวๆนู่นไกลๆนะครับ น่าจะเป็นท่าแร่
ของคนลงพูดละร้อย พูดละร้อยหักแพงโพด เจ็ดสิบบาท แปดสิบบาท ตัวละเจ็ดสิบบาทตัวละสามสิบห้าบาทมาเถอะค่ะคนลบคนนะพูดละห้าสิบ จ้างลบคนต่างหาก
เฮือนชุมชนไทญ้อ
จะมาตรงนี้อีกเพราะว่าหนูจะมาเล่นการ์ตูน แล้วพายุจะมาไหมอ่ะ
พ่อ เห็นแม่ไหมอ่ะ กลับยังอ่ะ อยากกลับแล้ว
ไป
ยังไม่อยากกลับเลย
ไปตามแม่ลูก
เดี๋ยวเข้าไปเรียกแม่ให้
ครับ
เฮ้ยมาพอดีเลยเดี๋ยวซื้อของกัน อยากอยากยากตรงอยู่ จักรยานเหรอ
ต้นนี้ร่มดี ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชม แล้วก็ได้มา ชื่นชมธรรมชาติความสวยงามของ ริมฝั่งหนองหานนะครับสวนแม่สวนลูก ในเวลาที่ สตรีมสดครั้งนี้นะครับ ถ้าอย่างไรก็ให้กำลังใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ